ค่ะพบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Stormtrak นะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาชมกันค่ะว่าลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าค่ะ FORD นะคะ จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีอักษรแอคริลิกค่ะ ตรงนี้เลยตรงฝากระโปรงนะคะ ของตัว Stormtrak แล้วพร้อมไฟ สาม จุดนะคะ สีขาวค่ะ มาในส่วนของกันชนนะคะ กันชนก็จะเป็นกันชนของ Victor ค่ะ มีเล่นลายด้วยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมจะเป็นสีแดงนะคะค่ะ มาในส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเราจะเป็นซุ้มล้อค่ะ จะเป็นสีดำด้านนะคะรถจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดดำด้านนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กยางเดิมนะคะ ของเจ้าตัว Stormtrak นะคะ ดีไซน์ของเขาจะมีขีดแดงอยู่ข้างๆนะคะ ลวดลายของรถเลยนะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ สติกเกอร์รูปม้าเลยค่ะ พร้อมกับคำว่า Ranger ข้างล่างนะคะ ตรงข้างท้ายของเราก็จะมี Ford ค่ะ เป็นคำว่า Ford มาในส่วนของด้านหลังนะคะของเราก็จะมี โรลเลอร์นะคะ โรลเลอร์ของ Hamer เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะคะ พร้อมกับ ชุดครอบค่ะ จะเป็นคำว่า Ford นะคะ สีดำขอบแดงนะคะ ค่ะ แล้วจะมีอะคริลิกสีแดงด้วยนะคะ คำว่า Ranger ค่ะ ค่ะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันได้เลยนะคะคันนี้ เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งที่แนนพาชมรอบคันของเจ้าตัว Stormtrak ค่ะคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ตอนนี้เรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีค่ะ หรือเลือกรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ สามารถเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากะลาพฤกษ์นะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย